อันนี้เรากินที่เราออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับผมดูบรรยากาศส่างลองกำลังวนอยู่ครับรอรอบสุดท้ายอยู่แต่ว่าผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเหมือนเขาท่อง คล้ายๆท่องกลอนหรือท่องอะไรสักอย่างครับหันไปดูปั๊บคือเขาท่องเกี่ยวกับว่าคนที่มาทำบุญแล้วเหมือนเขาจะแหล่ เหมือนคล้ายๆแหล่ทางบ้านเราแต่ว่าเขาเป็นแหล่ไทยใหญ่นะแล้วเขาก็จะเอาชื่อคนมาอ่านนะแล้วก็แหล่เป็นคล้ายๆ เหมือนกลอนหรือเหมือนการแหล่บ้านเราเลยเห็นไหมแล้วเขาก็จะให้กับคนที่มาทำบุญเห็นไหม คนที่มาทำบุญเขาก็จะเอาตังค์ ใส่ในขันแล้วก็จะมีพระภิกษุสงฆ์เป็นคนจดชื่ออะไรให้หมดเลยนะเดี๋ยวผมก็จะต้องทำบุญตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เขาก็จะอ่านชื่ออะไรเห็นไหมแล้วเขาจะไหว้เห็นไหม เป็นงานบุญแบบชาวบ้านชาวบ้านที่หลายๆคนอาจจะอยากมาทำนะแต่มาไม่ถึงผมแนะนำว่าถ้าแสนหวีเปิดเที่ยวจริงๆผมว่าที่นี่น่ามาเที่ยวมากครับสุดยอดบรรยากาศเลยเห็นไหม ผมคิดว่าทำบุญที่นี่เราได้บุญแน่นอนครับผมก็ไม่พลาดอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ผมชอบมากนะแล้วผมหลงใหลวิถีชีวิตรวมถึงการเดินทางแบบนี้นะมันเป็นอะไรที่บ่งบอกถึงธรรมชาติและวิถีชีวิตเดิมๆรวมถึงเราตั้งใจทำอะไรในสิ่งที่ยังไม่เจริญหรือว่าในสิ่งที่กำลังแบบ original อย่างเงี้ยความตั้งใจความสมหวังผมคิดว่าน่าจะมาเต็มร้อยครับ เห็นไหม ผมชอบเขาแหล่แล้วก็ชอบเขาท่องมากครับไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะต้องทำบุญแล้วนะ ก็ขอ ทำบุญก่อนนะ แล้วก็ฟังจังหวะท่วงทำนองที่ส่างลองมารอบสุดท้ายครับ สุดยอดบรรยากาศงานบุญครั้งนี้ที่ เพื่อนๆอาจจะยังมาไม่ถึงครับแต่ของผมนี่รับรองมาถึงครับแล้วก็ที่สำคัญอนุโมทนาบุญกันให้ทั่วถึงกันครับติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวลองออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางต่อครับผมยังไม่จบกับงานบุญแบบนี้ที่ผมหลงใหลครับเพื่อนๆก็ยังคงติดตามผมในช่วงที่ผมยังมีชีวิตและมีแรงกำลังใจ มีแรงในการเดินทางไปตลอดการเดินทางที่ผมยังอยู่บนเส้นทางนี้นะ เจอกันครับสุดยอด <laughs> นะ อ่านครับว่าทำเท่าไหร่นี่เป็นไงสุดยอด เหมือนการท่องมนต์ก็เหมือนนะ รับครับขอใครรับครับสาธุด้วยกันครับต่อไปนี้ผมทำแล้วนะสาธุไปเลยนะครับรับรองบุญถึงแน่นอน ได้แล้วครับ สาธุแล้วเห็นไหมครับ ไม่หยุดเลยแม่สุดยอด เดี๋ยวผมขอทำบุญเสร็จแล้วแล้วผมก็จะไปที่ขบวนปอยส่างลองครับเริ่มแห่กันแล้วนะก็น่าจะสมทบพอดีนะเดี๋ยวผมจะขอทำบุญนะครับสาธุเวลากระทำก็คืออย่างนี้ คืออันนี้คือทำบุญก่อนนะครับอันแน่ อันแน่ชื่ออันแน่ อันแน่อันแน่ <laughs> เดี๋ยวเขาจะเรียกชื่ออันแน่ครับดูนะแล้วดูฟังดู คนแรกครับเรียกอันแน่นะนี่มันคือเขาหยุดพักแล้วเพราะว่าไม่ทันนะ เดี๋ยวชื่ออันแน่นะแล้วเราก็สาธุด้วยกันเขาจะให้สินให้พรฮะ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ แม่ ไทยแลนด์ค่ะ <laughs> ครับ สวัสดีครับ สบายดีเจ้าภาษาลาวแล้วครับสบายดีค่ะ <laughs> แล้วเขาจะส่งให้กับคนที่แหล่หรือไม่ก็คนที่ท่องนะเดี๋ยวฟังครับไปดูฟังครับผมนะอันแน่ไปแล้วครับแบ่งบุญเลยนะสาธุเร็ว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 ไปด้วยกันแล้ว โทษนะครับอันแน่อันแน่มาแล้วอันแน่แบ่งบุญครับ
ในขอยังมีมาเถียงลุงใจนางเงินเขาเจ้าดูตังเงินสองเองแก่พิฆาข้าอ๋อ เลือเสียลุงใจนางเงินเขาเจ้าดูตังสองเองแก่ยังมีมาเถียงใจอันนี้
อันแน่
ใจอันนี้ ไทยแลนด์
ประเทศไทย
ไทยแลนด์ก็
แม่อ๋อค่ะ
แล้วก็
อ๋อ
มีศรัทธา
ใช่ค่ะ
ถวายเงิน10,000 บาทเนี่ยเนาะ
อ๋อหมื่นจัด10,000 จัด
ขอให้
แหล่ไม่ถูกเลย
ความหวังปรารถนาสิ่งใด ขอให้
สมหวังตามปรารถนา
สิ่งใดในข้อขอให้
สมหวัง
สมหวังอย่างที่
ตั้งใจ
ตั้งใจได้คิดและความฝันด้วยเนาะแล้วก็ภาษาไทยใหญ่ พูด แล้วก็
เอาเป็นภาษาไทยใหญ่เลยครับครับ
ภาษาไทยใหญ่ออกมาอย่างนั้น
ภาษาไทยใหญ่เลยครับ
นี่ก็จะดังมาดังลุงใจนาเงินเขาเจ้าหลุดดันเงินช่องยังจับนี่ก็จะอันนี้ได้เรียนไทยเรียนเขาเจ้าหลุดดันเงินเงินจับนี่ก็จำหนังแต่อันนี้เขาเจ้าตั้งจิตมาดีเกที่ใจตั้งใจมาดีดีดีใช่ไหมข้าเกิดโยเจ้ามาถึงวางถึงตั้งแต่ไหนหลังอันใจเขา
สาธุ สาธุ
ที่ขึ้นเงินคำลมใจ
แบ่งบุญอนุโมทนาครับสาธุด้วยกันครับ ไปต่อรับสั่งลองต่อครับ
ส่งปันเป็นกัดดินของนา
สุดยอดบรรยากาศ ระหว่างรอปลายสองล้อมรอบที่3ครับนะ ดูบรรยากาศด้านหลังก่อนแล้วก็ดูบรรยากาศภายในครัวครับที่เขากำลังมากินข้าวนะครับ น้องๆที่มาร่วมงานในที่นี้ก็จะทำหน้าที่เอาอาหารมาบริการกับญาติผู้ใหญ่รวมถึงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงมานะ น้องสาวแสนสวยพรีเซนเตอร์ผมมีคนหนึ่งครับที่ว่าวันนี้แต่งชุดสวยมากเป็นชุดสาวไตใส่ชุดสีเหลืองแล้วก็ผ้าที่เขาใช้จะเป็นผ้าคล้ายๆหางกระรอกงามมากนะแล้วเขาก็จะมาดูแลกับญาติผู้ใหญ่รวมถึงคนที่มาร่วมงาน ใบสูงค่ะ ใช่น้องสาวๆทุกคนอันนี้ เป็นญาติๆใช่ไหม โอ้โหนะ <laughs> ยังฟังคำไตไม่ได้นะก็ดูสีสันกันก่อน อันนี้ใครครับเนี่ย ป้อป่ะ ใช่พระลุง แล้วเนี่ยครับ หลานอ๋อนะ ก็คือญาติใช่ไหม รู้จักญาติไหมญาตินะ น้องปงไม่เป็นไรเราดูสีสันและบรรยากาศคุยกับสาวสาวน่ารักคือเขาจะขี้อายเงี้ยเป็นธรรมชาติของ คนที่นี่นะคือสาวงามๆเขาจะอายเป็นธรรมชาติเลยถ้าเราไปถ่ายสาวคนไหนที่แบบอายมากๆนะคือเขาค่อนข้างจะน่ารักแบบตัวของเขาเองนะครับ ก็ดูเขากินข้าวกันแป๊บหนึ่งครับรอสั่งลองรอบที่3เจอกันกับการเดินทางของผมกับอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางต่อนะครับสุดยอดมากบรรยากาศวันนี้นะ เป็นญาติๆของน้องเขานะลืมชื่อแล้ว นะน้องน้าก็เป็นที่ปูโต๊ะเวลากินข้าวต้องใช้ผ้าปูโต๊ะนะครับเวลากินเสร็จปั๊บเขาพวกเศษอาหารที่บนโต๊ะเขาจะรวบมาเก็บมาแล้วก็เอาไปทิ้งได้เลยนี่นะคล้ายๆที่ไหนเนาะที่ผมไปดูผมจำไม่ได้แล้วน่าจะเป็นที่ชายใหญ่แหละนะ โอ้นะ นี่เลย ดูครับน้องน้ำทำหน้าที่เป็นสาวแสนหวีที่ดีงามวันนี้ ชื่อสังฆาลืมแล้ว ชื่อสังฆา ลาเยิน โอเค ลาเยินชื่อสังฆา หมวย รวยจริง รวยจริงใช่ไหม นะแล้วก็สั่งลอยรอบที่3มาแล้วครับชมไปเลยนะ น่าจะรอบสุดท้ายแล้วครับมาแล้ว ตึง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 นะ ภาพความประทับใจเหล่านี้เพื่อนๆเก็บเป็นความทรงจำให้ดีครับที่นี่คืองานปีแรกของบ้านหัวตงครับ ถ้าปีต่อๆไป หนุ่มๆสาวๆที่ อยู่ที่นี่แล้วก็ยังคงอนุรักษ์ที่นี่ไว้ ผมคิดว่าแบบนี้ก็คงไม่เสื่อมคลายครับ น่าจะเป็นความทรงจำที่ดีครับ ผมในฐานะนักเดินทางอะไรเกิดความสุขในการเดินทางก็จะเก็บภาพและความรู้สึกความประทับใจคลิปวิดีโอนี้นะเพื่อวันไหนที่ นี่ถ้าเปลี่ยนไปมากหรือความเจริญเข้ามาถึงคนอาจจะคิดถึงผม อาจจะคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ก็เป็นได้นะ ก็เลยอยากจะเก็บความรู้สึกนี้ให้กับพี่น้องชาวไทยใหญ่ได้ชมได้สัมผัสกันด้วยนะครับ ไปครับ ลุยแล้ว รอบสุดท้ายมาแล้วครับ ขอจับภาพไปที่นางเอกสาวสองคนของผมนะครับ ถามชื่อเลย ชื่อสังค่า
พองค่ะ
ฮะ
หมวยพองค่ะ
มวยผองปาดใครชื่อสังค่า
หมวยหนุ่มค่ะ
มวยหนมปาดมวยผองกับมวยหนม อ๋อยินจอมค่ะ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆครับเพราะน้องคนนี้ยิ้มให้กล้องตลอดครับผมจะถามคนที่น่ารักน่ารัก แล้วก็จะเก็บบรรยากาศให้มากที่สุดนะครับ สาวๆบ้านผมหมดเลยนี่รู้จักหมดแล้ว แน่ไม่ยอมทักพี่เลย เพิ่งจะ มาวันนี้วันแรกป่ะ มาวันนี้มือแรกป่ะ เออนี่นางเอกผมนี่นางเอกใหม่นางเอกเก่าครับ เก็บบรรยากาศเลยนางเอกใหม่นะ แล้วก็สาวหลายๆคนที่ผมไม่รู้จักอีกมากมายเลย ดูนี่มากนี่ รับไทยใหญ่หรือว่าไงรับติดดินขนาดนี้ รอบสุดท้ายกำลังมาถึงครับเอาเต็มที่แล้วนะ ไปดูสาวๆต่อครับ สวัสดีครับ ไปดูสาวๆดีกว่าผมชอบไปดูสาวๆล้อมนี่ดีกว่านี่สาวๆครับสั่งลองนี่ดีกว่ามันจัดแล้ว รอบสุดท้าย โอเคครับ นี่ครับต้องดูสาวๆมันแล้วครับ สร้างลองสองท่านนี้ไม่ไปไหนแล้วเจอ คุณป้าคุณน้าล้อมล่อล้อมหน้าล้อมหลัง นี่ครับยาวเลย สาวๆดูสาวๆน้องเสื้อม่วงน้องเสื้อม่วงอ่ะดูก่อนครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรไม่กล้าถามนะ สาวๆมันแล้วครับ ฮะ สาวสาวๆดูสาวๆเต้นหน่อย สาวๆมันเพราะว่าสาวๆชุดนี้เขาเต้นน่ารักมากแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิป แล้วดูหนุ่มๆนะ ดูสาวๆอ่ะ หมดแล้วนะสาวๆเขินกล้องนะผมไม่มาแล้วก็ไม่ได้เลย นี่ครับดูสาวๆ <laughs> ดูสาวๆบ้านนี้บ้างดู นี่มาแล้วครับสร้างร้อง สามองค์สุดท้ายสามท่านสุดท้ายครับ ดูเบลกันน้องบ้างดูน้องๆบ้านนี้บ้าง ดูสาวๆเต้นนะครับน่ารักมาก รอบสุดท้ายครับผมขอเอ้า เขาจะออกไปตรงเจดีย์แล้วแบบเมื่อวานนี้เราไปเห็นเลยนะคือหมดรอบนี้แล้วเขาจะไปรอบเจดีย์ครับโอ้โหสุดยอด ติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขที่การเดินทางต่อได้ครับผมยังเป็นนักเดินทางที่แสน คือเป็นนักเดินทางที่จะเก็บกับความสุขที่แสน จะประทับใจสำหรับการเดินทางในแต่ละทริปเพื่อให้เพื่อนๆได้ชมความประทับใจของผมไปด้วยนะ เข้าไปตรงรอบเจดีย์แล้วนะไปหน้าเจดีย์หน่อยเพราะว่าเมื่อวานผมไม่ได้ไปนะครับ เมื่อวานผมไม่ได้มาวนรอบเจดีย์ตรงนี้ครับ ที่เราจะ สมโภชใหม่นะ ก็เดี๋ยวจะดูตรงนี้อีกสักหนึ่งรอบครับก่อนที่จะปิดคลิป ในช่วงวันที่2ของปอยส่างลองบ้านหอตรงครับ ก็รอขบวนมาตั้งก่อนแล้วก็รอกองยาวทั้ง รุ่นคุณลุงคุณน้า คุณป้าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าที่จะมาร่วมงานในครั้งนี้นะ บรรยากาศที่แสนงดงามที่แสนดีแบบนี้ผมคิดว่าหลายคนอยากจะมาสัมผัสนะครับ ดูครับกองนี้ต้องสลับกันตีนะตีคนเดียวไม่ไหวครับเพราะว่าหนักมากนะ แล้วก็ดูแม่เลี้ยงหมาครับก็มายืนรอตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นวงที่ไม่ใหญ่มากจะเป็นวงที่เล็กๆนะครับ รอชมนะ เดินไปขบวนหนึ่งรอบครับแล้วก็ จบคลิปนะตรงนี้ก่อนนะครับ วันอื่นยังมีต่อครับไม่ต้องกลัวเพราะว่าผมยังคงอยู่อีกนานเพราะวันนี้เขาน่าจะมีการคล้ายๆเป็นการบวชเณรหรืออะไรสักอย่างแล้วแหละที่เขาบอกผมไว้นะครับ นี่พอเลี้ยงมาบ้านผมนะ ได้เอาส่างลองขึ้นหลังยัง สั่งลอง ขึ้นแล้วสั่งลองใส่เดียวแล้ว เขาบอกว่าอยากให้สั่งเดี๋ยวผมจะทำหน้าที่ให้ส่างลองขึ้นหลังมั้งครับ <laughs> ขึ้นไหล่อะ
เจ็บเจ็บเลย
หนุ่มหน้าได้คึกกันหน้าดูเลยนะ โอเคหนึ่งรอบผ่านไปครับติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางได้ครับ ก็เดี๋ยวคงต้องไปคลิปในช่วงของวันที่2ในช่วงเช้าแบบ เต็มๆแล้วนะครับนะ โอกาสแบบนี้ผมก็ไม่อยากจะพลาดครับแล้วเพื่อนๆก็คงไม่อยากจะพลาดครับ ไม่ใช่จะมีทุกวันนะอาจจะมีปีละครั้งหรือนานๆทีมีครั้งหนึ่ง สุดยอดบรรยากาศครับ นะเขาแห่รอบเดียวจริงๆด้วยนะ โอ้ยครับดูสีสันการเดินออกจากงานแล้วก็ดูแม่เลี้ยงหมาไปด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนขึ้นศาลาแล้วนะทำบุญกันแล้วครับ อนุโมทนาบุญให้ทุกท่านที่ติดตามชมผมได้รับกันทุกคนทั่วหน้านะครับ ขอบคุณที่ตามชมทางผมนะครับ ดูก่อนปิดคลิปครับดูซองเรียบร้อยครับสุดยอด โอ้ ไปครับโอ้มันมาก